มันถอนความเห็นออกจากความคิดไม่ได้ว่านี่ของเรา ใช่ไหมนี่เป็นเรา นี่ก็ร่างกายเรานี่ก็ความคิดเรานี่ก็อารมณ์เรานี่ก็ความรู้สึกเรามันก็เลยมีแต่ของเรา ใช่ไหมกินข้าวก็เรากินนั่งก็เรานั่ง เออ พอเวลาเขาด่าเราก็ไม่พอใจใช่ไหม เวลาเขาชมเราก็พอใจก็มีอยู่แค่นั้นน่ะ ความพอใจก็ไม่จริงความไม่พอใจก็ไม่จริงก็ไม่เห็นสักที ยามคนด่าให้ก็ด่าด่าบูดผู้อยู่ผู้อยู่คือเขา นี่ มันจะไปเห็นความจริงยัง <coughs> เห็นแค่นี้ละ ง่ายย่อลงมาอีก เห็นไหม เอาจิตตั้งไว้ในกายให้ได้ เนี่ยในเนี้ยเอาลองดูสิมันจะโกรธใครไหมเอา เอาลองเอาจิตตั้งไว้ในกายสิมันจะปรุงแต่งได้ไหมเอา ไม่มีทางอะ เห็นไหม แต่นี่มันอยู่ไม่ได้ มันอยู่ในกายได้แวบเดียวมันก็ไหลไปปรุงแล้ว <coughs> เดี๋ยวเราก็ไหลไปชอบเดี๋ยวก็ไหลไปชัง เดี๋ยวก็ไหลไปรัก มันอยู่อย่างนั้นน่ะ เมิดมือบ่เห็นหยัง ตื่นเช้ามาก็ บ่เห็นหยังจมไว้แต่พ่อแต่แม่แต่ลูกแต่เต้าอยู่นั่น มันจะมาได้หยัง <laughs>